สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8new เริ่มต้นกันที่ สรุปทุกการซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันนะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเริ่มจากโครินเทียนะครับขอแจมล่าโรนัลโดร่วมทัพเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในยามวิกฤตที่ให้กับซูเปอร์สตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับสำหรับโครินเทียนทีมดังในลีกสูงสุดของบราซิลยืนยันได้จากการสัมภาษณ์ของลูริโอ มอนเตโรครับประธานสโมสรออกมาเผยว่าต้องการจะลองยื่นข้อเสนอให้กับทัพปีศาจแดงและโรนัลโดนั้นพิจารณาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ข่าวต่อมาครับวานบิสก้าถูกโยงกับทีมเก่า Lady Express ครับรายงานว่าพาทิสวิเอราครับนายใหญ่ของคริสตัลพาเลซนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของอารอนวานบิสก้าแบ็คขวาชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยเป็นเด็กปั้นของดีอีเกิลมาก่อนและย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์โดยวิเอราเองให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าผมโคตรแฮปปี้เลยนะครับกับทีมชุดปัจจุบันแต่ทีมเรานั้นยังมีนักเตะให้เลือกใช้งานไม่มากเท่าที่ควรครับณเวลานี้ ข่าวต่อมาครับโรม่าสนใจบายี่กันโซเมกาโตครับสื่อดังของอิตาลีตีข่าวว่าโรม่าเองของโจเซ่ มูรินโญ่นั้นกำลังมองหาทางเลือกในเกมรับและให้ความสนใจที่เอริกบายี่เซนเตอร์แบ็กส่วนเกินของปีศาจแดงเบื้องต้นเนี่ยต้องการจะยืมใช้งานหนึ่งฤดูกาลครับและพวกออปชั่นซื้อขาด8ล้านปอนด์เอาไว้เป็นทางเลือก ข่าวต่อมาครับสกายเบตยกเชลซีเต็งคว้าเฟรงกี้เดยองหลังจากที่มีข่าวพัวพันรัก3หรือ4เศร้าประมาณนั้นนะฮะระหว่างเฟรงกี้เดยองบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนั้นก็ดูเหมือนว่า2ทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็พร้อมที่จะทุ่มไม่อั้นเพื่อคว้าตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมแต่เดยองเองยังคงรักและต้องการจะค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูต่อไปแม้ว่าจะถูกกดดันเรื่องของลดค่าเหนื่อยก็ตามครับล่าสุดนั้นสกายเบตเว็บพนันถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับยกให้สิงห์บลูเชลซีเองเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองไปร่วมทีมนะครับโดยอัตราต่อรองมีดังนี้ครับเชลซีครับแทง10จ่าย11ไม่รวมทุนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แทง1จ่าย2ไม่รวมทุนอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อไปครับแทง2จ่าย5ไม่รวมทุนครับ ข่าวต่อมาครับสื่อบ้านเกิดยันเชตโก้ตัดสินใจอนาคตในสัปดาห์หน้าสปอร์ตคลับสื่อในประเทศสโลวีเนียตีข่าวว่าเบนจามินเชตโก้ครับหัวหอกดาวรุ่งเนื้อหอมของเรดบูลซัลซ์บวร์กครับเป็นที่หมายตาเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เตรียมตัดสินใจอนาคตตัวเองภายในสัปดาห์หน้าซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปีศาจแดงเองได้มีการชิงเปิดเจรจากับต้นสังกัดหัวหอกวัย 19 ปีรายนี้เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมครั้งนี้แล้วนะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตข่าวประจำวันนะครับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ